ออกมา เอาออกมา คันโอเว่นครับ คันโอเว่นครับ โอ้ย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 ใหญ่นะใหญ่นะพี่ ใหญ่นะ ครับใหญ่นะใหญ่นะ โอ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่พี่ เดี๋ยวครับเดี๋ยวเดี๋ยวชมภาพนิ่งนะครับแป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่ง
โทรหาผมวิทุระเหรอ
<laughs> มาล่าปลา มาซอยปลาเลย มาจุ่ม
อะไร ซอยอะไรสอนอะไร
เออเดี๋ยวเดี๋ยวไปสอน
อันนี้เป็นห้องแปดก็
ปลาชะโดครับผม
ชาโดน้ำปิง
ชะโดน้ำปิง
อันนี้กิโลครับเนี่ย
มาสี่โลครับ
ยาสองก้อนลูก
สี่โล โอ้โหโคตรใหญ่
ไปไป
นี่โคตรใหญ่ ดูมือ
อันนี้ไปซื้อดีครับ
โอ้โหเหมือนแซลมอนเลยอะ เนาะ
อืมแซลมอน
เหมือนแซลมอนเลยอะ
โอ้ยอยากให้ปุ่มอันนั้นเลยนะ
โคตรใหญ่อะฝนตกแล้วครับผมตอนนี้บรรยากาศ บ้านนายเอกเชียงใหม่ฝนตกแล้ว
โอ้ ขันตั้งไปไหน
ฮะ
ขันตั้ง
อันตั้งอ๋อในตู้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้มากะขันตั้งมากับฝนตกเลยเนี่ย
โอเคโอเคจัดไป
น้องเพชรเข้าใจลูกฝนตกแต่ตั้งเข้าใจเร็วๆฝนตกแล้ว
เอาเนื้อแดงๆสีชมพูอ่ะ
ไปซื้อถาดอ่ะ
เอาสิเอาจะกีบขี้เหี้ยพี่พี่ออก
ฮะ
พี่กีบขี้เหี้ย
ทำไมอ่ะ
มันต้องดึงมันเอามันออกอ่ะ
หนีบหนีบก้างออก
โอ้ไม่ต้อง
นี่อะไรหรอ
อันนี้เอา แค่เอานี่ออกมาได้เนี่ยก้างมันนิดเดียวเนี่ยเอาออก
ทำไมอ่ะ
ได้ก็ทานอ่ะ
เลย
เวอร์
มามี
ขอมามี โอ้ยนี่ก็กำข้อมาใหญ่อะกะ
กำคว้างไปเลย เนี่ยมันตึกตี้มาได้เนี่ยตึกตี้เนี่ย
เออ
อืม
ต้องเอาเป็ดน้ำซุปมันมาต้องว่าง
เนี่ย
อุ้ย
นี่ผ่าไปก่อนเลยเอา
ฝนก้อนโคตรใหญ่นะแต่หน้าบ้าน
ผ่าปุ๊บเอาชิ้นดีก่อน
โอ้ ตะกี้ฝนก้อนเท่านี้เลยอ่ะ
ใช่คนใหญ่
โอ้ เนื้อชะโดครับพวกหนังหักหนึ่ง
ฝนก้อนโคตรใหญ่เลยเท่านี้เลยโอ้โหเจ็บมากไปแล้วทีเล่นดีกว่า
บ้านว่าอะไรอ่ะ
ไปแล้ว
อันนั้นมาเฮฟก่ะ
เหมือนใจแต่มันมันก้อนมันแข็งใหญ่มาก
ใหญ่เหรอ ปลาจุ่มชะโด
เอาไปลึก
ถ้าตอนมันเป็นนี่แบบสงสารมันอะ
ๆเออ
แต่ถ้ามันเดี๋ยวนี้เขากับเออมันเป็นอู้ถึงไงอู้ถึง เนื้อมันสีชมพูแบบ เดี๋ยวเอาดิบๆเพิ่มแต่ตั้งสักหนึ่งชิ้น เอาขึ้นมาสักนิดเดียว
บ้านตัวน้อย
โคตรใหญ่อะจิ้นโคตรเยอะ โคตรใหญ่ ยาวเลยกับติ๊กนี่กันอ่ะ
เอ้ แต่งชุดยังหมดเซ็ตแล้วขอแต่งชุดแป๊บ
อืม เนื้อมัน
มันนี่แค่ผักอยู่
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ใส่ของทิ้งดีกว่า
จะเซ็ตแล้ว
บางคนเขาเอาหัวไปสตาร์ฟ
อ๋อ
ถ้าได้ตัวใหญ่ๆอ่ะเอาหัวมันไปสตาร์ฟ
ไม่ใช่ทราบเลย
ทำไม่เป็นครับ เดี๋ยวเราจะ
ได้ได้ได้ทำเพื่อ
สตาร์ฟอ่ะ
ต้องเอาไป
อืม
เอาไปดองก่อน ใส่โหลดองไว้ ดองเหมือนงูอ่ะ แล้วโครงมาไม่ใช่อะไรต้มอ่ะ
ทิ้งไงส่วนมากให้ทิ้งไง
หัวมันเหรอ
ทิ้งหมดเลย
ที่กินมาได้อ่ะ
มันคาว แต่สำหรับคนต้มเป็นก็บักคาวนะ
โอ้โกว่าเดี๋ยวผมต้มมาได้เหรอ
เออได้ ให้เอาวัดกิน
เออหัวมาขว้างหัวมันเลาะหนังแล้วแจ้กระดูกมันอ่ะ
กระดูกเอาต้มเออกระดูกเอาต้มเอาหัวทิ้งเนาะ
ส่วนมากพวกหมาเอาแยกออกนะ
ส่วนมากคนจะเอาเรียกอ่ะ
ไม่แล้ว
เป็นน้ำซุปอ่ะ
อ๋อ หั่นเสร็จกันแลบ
โอ้ยช่วยทะลุเลย
แลบใส่ตู้เย็นต่อ แบบมันคือมัน กระด้าง
ครับพี่
โอ้พายุเข้าครับผม
โอ้ต้นนักมันนั่นนะตรงนี้
สุดยอดครับ เดี๋ยวเราจะ
อ่าได้ได้พอดีพอไปช่วยตอนเช้า
ปลาจุ่มครับโอ้ฝนโคตรตกอ่ะตกโคตรเยอะอ่ะ
ครับครับ
มาแล้ว ฝนตกโคตรเยอะเลยครับ ดูละอองปิวเข้ามา ราคาม่วง
ไอ้แก้วลงมาย้ายรถแล้วดูเด้อ มามาไง
ตกครับเยอะ ตกนักครับผมโอ้ น้ำน้อยครับ
โอ
เลยเนี่ยลูกชิ้นของพี่อ่ะ
้ วะ
เดี๋ยวพี่มาเสิร์ฟให้
เปลืองน้ำชาห้อง
พี่ขออนุญาตไปส่งเครื่องแป๊บหนึ่ง
ปลาจุ่ม ในรอบ โอ้ยหนึ่งปีมั้ง
มาแล
ปีก้ว่าๆครับผมปลาจุ่ม
วทรงเครื่อง
คือจริงๆจะเอาเมื่อไหร่ก็ได้นะครับปลาจุ่มเนี่ยแต่ ผมคิดว่ามัน ให้มันเลี้ยงลูกไปหน่อย
เตรงเตรงเตรง
ก็เลยเอามากินซะหน่อย
ปลาจุ่มเจ้า
เชิญรับประทานได้นะครับ
ดูน้ำซุป ใส่ขนมใส่อย่างไปแล้ว
ยังขาดอยู่
รอขนออย่างเดียวครับ
มันยัง
ใส่ขนออย่างเดียวเดี๋ยวรอ
เดี๋ยวพี่เอาเครื่องมาเติม
เครื่องรอเครื่องแป้งมากินตัวนี้
นี่เทโดกินตรงนี้เนาะ เนี่ยอาหารแล้วเป็นสีเขียว
นี่ โอ้ล้างสะอาดก็ขอ ว่ามากินตัวไหนที่แห้ง ตกใบนะใบสีทอง
ไปครับน้ำซุปปลาจุ่ม ใส่ขิงด้วยเอาเอาเอาใส่ไป
เดี๋ยวพี่ไปเอาสูตรลับหลังร้านแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวมาเสิร์ฟให้แป๊บเดียว
นี่เตรียม เตรียมเครื่องปรุงแล้ว
เนี่ยเดี๋ยวล้างหม้อก่อน
เดี๋ยวนั่งเลยครับ
พริกกระซอยใส่ปั๊บปั๊บปั๊บ
โอเคอะไรดีครับ มีแต่เนื้อครับแต่ว่าวันนี้ผมมีสูตรใหม่เพิ่งคิดได้เลยวันนี้ก๋วยเตี๋ยวเนื้อทรงเครื่องอยากลองไหมครับเดี๋ยวผมทำให้
ซ่ออย่างไปเนี่ย
หูนะ
เออ
ปกติเหรอแต่แต่แต่คือของ
อย่างใส่ได้ก็ยิบใส่แล้วก็
บอบอไปแล้วพอเนาะ
กินมั้ย ได้รสชาติ
น้ำล่ะ
รสชาติ
เนี่ยนี่แหละมันจะออกแบบโดดหอมขึ้นมาเหมือนเนี่ยเออเนี่ยเนี่ย
คนใส่ซีอิ๊วขาวใส่รสดีใส่อย่างไปหมดแล้ว
อืมคุณดูเครื่องต้มมันใส่ไปละว้าว นี่
นี่
มีการถ่ายรูปตัว
แสงแสงมันได้แสงมันได้
การถ่ายรูปตัวเฮ้ย
อืม
อ๋อใส่ที่ไหน
มีไหนล่ะ
อ๋อมันคว่ำเลย
แรงอยู่
ไม่งูตอบแล้วเข้าใจเลย
เดี๋ยวซ้อมมาซ้อม
ของจานโอ้ยเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ <coughs> พร้อมแล้วครับ จานแรกมาครับ โอ้โหเหมือนแบบไปกินแบบ
อืม
ในห้าง <coughs> เหมือนไปกินแบบในห้างเลยอ่ะ
โอ้แน่นอนอ่ะ
โอ้โห
ของดี
หาเองนะครับ ป่าตัวนี้ต้นทุนเท่าไหร่ครับ
ต้นทุนค่าน้ำมัน คนละร้อยห้าสิบบาทแล้วก็ไอ้ ค่าเหยื่อไม่มีเหยื่อเก่าก็ไม่มีอะไรอะ
ค่าสายครับค่าสายครับ
ค่าสาย ร้อยแปดสิบบาท
ใส่สองร้อย
ร้อยแปดสิบบาท แหม
ได้ หนึ่งเมนูครับกับข้าวตอนเย็น
ครับผม
เป็นปลาจุ่มนะครับชาโดจุ่ม นี่ต้มนะครับ ซี่โครงนะครับปลาชาโด ในที่สุดก็เรียบร้อย เมนูปลาจุ่ม
ใจหลาม
โอ้โห ปลาจุ่มปลาจุ่มวันนี้ เป็นไรบ้างครับนะ
อ่าได้อยู่ครับโอ้วันนี้อร่อยครับ
หัวใจนะเราเป็นไรบ้าง
หวดเก่งแล้วบอเออไอ้เห็นหน่อยว่ะ
แล้วก็ถ้าผู้หันรอเนอร์
อื
เอาใจเป็นในห้องนะ
ม ครับอ่าผมนิดหน่อยครับวันนี้เบาๆนะเฟซบอกเบาๆครับไปกัน
เออไอ้เป้ตัวมา
อืม
ก็กินบาจูเมื่อกี้กินจิ้นอย่างเดียวไอ้พวกเนี่ย
เออ
เหมาะ
มาแต่ไหนหมี
แต่หมี
ไม่มีอะไร
ดูทีวีไปตัว